สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลแล้วมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆนะ กับเหรียญเหนือดวงครับ ของหลวงปู่ปันนะครับ หลวงปู่ปัน สัมปันนธัมโมภูลทวีครับโอ้โหรุ่นนี้จำนวนกัดสร้างน้อยด้วยนะ พุทธสถานเทพนิมิตสมปรารถนาครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ มหาสารคามปี 67 รุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับนี่ ใบรายการอยู่นี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ผมเนี่ยมี2ลังหรือ200 องค์เลยนะจำนวนการจัดสร้างรวมทุกเนื้อเนี่ยถ้าดูนี่เฮ้ย ประมาณ 2,000 กว่าองค์เองนะครับเนี่ยมาเดี๋ยวดูนะรุ่นนี้ก็มีหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ ร่วม ปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับนี่คือใบรายการนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นใบรายการเนาะอ่ะผมขออนุญาตก่อนนะครับ อันนี้จะแกะลังให้ดูวันนี้ผมมีทั้งลังที่เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ รายการที่เป็นเนื้อ อัปปาก้านี่ครั้งนี้นะครับ อันนี้ลังถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าเนี่ยนี่ใบรายการจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละเนื้อเนี่ยดูเลยนะ จะมีอะไรครับ มีเนื้อทองคำด้วยสร้างแค่เท่าไหร่ครับ3 เหรียญโอ้โห เนื้อเงินหน้ากากสกรรมสร้าง6 เหรียญครับ เนื้อเงินยาแดงสร้าง9 เหรียญราคาจอง 2,900 แล้วก็นี่ครับรายการที่4ผมก็มีนะ เป็นเนื้อเงินยาเขียวครับสร้าง9 เหรียญราคาจอง 2,999 บาทนะแล้วจะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์ได้ไหมครับสร้าง9 เหรียญเหมือนกันเนาะ ลุ้นลงยาจีวร19 เหรียญโอ้โหนี่เห็นไหมแล้วจะมีอะไรครับ เนื้อนวะ สร้าง81 เหรียญราคาจอง800หน้ากากเงินนะครับ แล้วก็มีชุบอะไรครับชุบทองโบราณยาแดงสร้าง150 เหรียญส่วนอันเนี้ยเป็นรายการลุ้นเซอร์ไพรส์นี่เลยครับเป็นเนื้ออัปปาก้าจำนวน100 เหรียญจำนวนการสร้างเท่าไหร่400 เหรียญครับอยู่กับผม100 เหรียญนะครับลุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูใบรายการเดี๋ยวจะแกะแบ่งพี่ๆคือเนื้ออัปปาก้าเนี่ยที่แบ่งพี่ๆนะแบ่งต่ำกว่าราคาจองแน่นอนราคาจองเท่าไหร่ครับ399 บาทต่ำกว่าแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็มีเนื้อมหาชนวนแช่น้ำมนต์นะครับรุ่นเซอร์ไพรส์สร้าง400 เหรียญเช่นเดียวกันราคาจอง299นะครับแล้วส่วนลังข้างหลังที่ผมอยู่นั่นจะเป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนมวลสารนะอันนี้รุ่นเซอร์ไพรส์สร้าง 1,500 เหรียญราคาจอง259 บาท แล้วก็เนี่ยรวมจัดสร้างทั้งหมด 2,567 เหรียญครับ ไม่รวมรายการที่500 เหรียญรวมกันเป็น 3,000 เหรียญเอง โอ้โห รายการนี้นะครับรายการนี้นะนี่ครับอันนี้ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะเป็นอย่างนี้เนื้อทองแดง100 องค์เนี่ยก็จะแถม1องค์จะแถมเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1องค์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูใบรายการของรายการลุ้นเนื้อของเนื้อปากก้าเนื้อต่างๆก่อน ขออนุญาตซูมนะครับนี่ นะครับ นี่คือใบรายการนะนี่ครับ ใบรายการถ้าเป็นนวะนี่ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์หน้ากากทองคำด้วยอะไรด้วยมันเลยแพงนะครับ อันนี้รายการที่5ของเราที่แบ่งปันพี่ๆเนี่ย จะเป็นอัปาก้ารุ่นเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับ สร้างเนื้อละ50เหรียญนะก็เป็นอัปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์อัปาก้าหน้ากากทองทิพย์หลังเรียบ อัปาก้าซาตินลงยาจีวรต่อ9รอบ แล้วก็มีลงยาแดงม่วงน้ำเงิน แล้วก็ธงอะไรลงยาธงชาติแนวนอนแค่นี้เองนะครับแล้วก็สุดท้ายอัปาก้า อันนี้ก็คือเนื้ออัปาก้านะครับรายการเนื้ออัปาก้าส่วนรายการเนื้อทองแดงที่ผมมีเหมือนกันนะรายการเนื้อทองแดงจะสร้างเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้ 1,500 เหรียญจะมีอะไรครับนี่เลยครับเนื้อทองแดงหมายถึงหน้ากากทองคำแท้ นะครับ9เหรียญนะครับ ลังผมจะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน มีแค่15ลังนะ ผมจะเป็น1ใน15ไหมใช่ไหมครับเราจะมีเนื้อหมาชนวนหลังเรียบต่อจีวรหน้ากากเงินแท้29เหรียญ แล้วก็ฉนวนอุ้ยฉลุหลังทองขาวฉลุหน้าทองขาวอุ้ยสวยอะ เป็นรายการแล้วก็หน้ากากทองทิพย์หน้ากากอัปาก้าแล้วก็ลงยาแดงเขียวน้ำเงินลงยาธงชาติสร้าง99เหรียญนะครับ แล้วก็มีเป็นอะไรเนี่ยมหาชนวนแช่น้ำมันเสือด้วยเลี่ยมกรอบ99เหรียญโอ้โหเอาเรื่องละเนื้อทองแดงว่าทำไมมันแพงจัง โอ้โหราคาจอง259เลยนะเนื้อทองแดงอะ แล้วก็นี่ครับอะไรอีกครับ แล้วก็มีเป็นล็อกเก็ตเหนือดวงอุดมวลสารด้วยนะ99องค์นะครับชนวนเจาะห่วง160ถ้าเป็นฉนวนผิวไฟผิวลุ้งลมดำก็ประมาณเหรียญละประมาณ200นะครับนี่ ที่เขาบอกคือใครจองหนึ่งลังนี่รับเลยเนื้อเงินลงยาเขียวหน้ากากทองคำโอ้โหเอาเรื่องเลยอ่ะผมขออนุญาต แกะนะครับรายการเนื้อบาก้าโชว์ให้พี่ๆดูนะครับรายการนี้จะเป็นแบ่งพี่ๆนะครับจะเป็นแบ่งพี่ๆด้วยอ่ะขออนุญาต นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็มี โอ้ มีซีลสองชั้นซ้อน มีซีลสองชั้นซ้อนเลยนะครับส่วนเนื้อทองแดงเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแบ่งกันอย่างไรนะครับเนื้อทองแดงโหรายการรุ่นหน้าดูอันนี้เป็นเนื้อบาก้าก่อน สร้างแค่400องค์ อ๋อใบรายการเราออกได้นะใบรายการเราติดไว้ได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะ ขอแกะตรงนี้เลยครับสดๆกับพี่ๆเลยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าโอ้โหซีล3ชั้นนะพี่ซีลอยู่3ชั้นนะเนี่ย ผมแกะไป3รอบละ ซีล3ชั้นเลยลังนี้นะครับมา ดูกันว่ารูปแบบเหรียญจะเป็นไงกับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ปั่นนะครับ เหรียญเหนือดวงปู่ปั่น นี่ซีลเดิมเป็นอย่างนี้อ่ะผมขอแกะตรงไหนแกะได้เลยนะไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะเป็นเนื้อปากกาทั้งหมดอยู่แล้วนะครับขออนุญาตซูม นะครับฝากกดติดตามด้วยละกันแบ่งปันให้พี่ต่ำกว่าราคาจองแน่นอนเราเท่าไหร่ดีนะ สร้างน้อยด้วยนะครับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ปั่น โอ้โห อันแรกเป็นอัมบาก้าซาตินต่อ9รอบโอ้โหนี่ครับ องค์แรกนะติดใบรายการชัดเจนไหมมาดูกัน อันนี้เป็นเนื้อโอ้โหความคมชัดโอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินตอก9รอบ โอ้โหนี่ตอกเนื้ออัลปาก้าตอกคำว่าปุกปั่นนะสูว่าสวยเลยนะครับ นี่นะ ข้างหลังเป็นยันเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ นี่นะโอ้โหเนื้ออัลปาก้าซาติน ความคมชัดเห็นในตาหลวงพ่อครับเหรียญต่อไป โชว์สัก5เหรียญนะครับเพราะเป็นอัลปาก้าหมดอยู่แล้วขอโชว์อีก นะครับมาในแบ่งปันนี่พี่กับรุ่นนี้ เฮ้ยอัลปาก้าซาตินเหมือนกัน สร้างเท่าไหร่สร้าง99เหรียญใช่ไหมเลข40ผมดูแกะข้างล่างหน่อย มันมีแค่กี่รายการนะครับรุ่นเนื้อแค่กี่รายการนะ รุ่นเนื้อประมาณ 6-7 รายการเนาะ โอ้น่าจะเทคะนะเนี่ยโอ้โหนี่อัลปาก้าเพียว นี่น่าจะเป็นอัลปาก้าเพียวนะครับนี่อัลปาก้าเพียว นี่เขาตอกใบรายการชัดเจนเนาะนี่อัลปาก้าเพียวนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้างล่างหน่อย อยากดูเนื้อแบบเป็นลงยาว่าจะสวยขนาดไหนนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็แบ่งปันวัตถุมงคลวันพุธศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับโอ้ยธงชาติจริงด้วยเอาแล้วนี่ลงยาลายธงชาติ โอ้โหนี่ลงยาลายธงชาตินะเนื้ออัลปาก้านะ สร้าง99เหรียญหมายเลข34ฮะเป็นลงยาชาติอยู่นี่ขอลงยาแดงมั่ง ลงยาแดงมีไหมลงยาแดง แกะสัก3-4องค์ให้พี่ดูนะครับ โอ้โหยาน้ำเงินเอาแล้วไง อันนี้ยาน้ำเงินนะครับใครจะแบ่งปันเดี๋ยวผมจะคะเนื้อให้เลยนะคะเนื้อแล้วก็ให้เลือกแบ่งกันนะครับนี่ผมอยากให้เจอทุกลงยาโอ้โหปากกาเพียวน่าจะมีเลขสวยอยู่นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอแกะอีกสัก2องค์พอแล้วนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมาอันนี้จะเป็นลงยาอะไรดีพี่พี่อยากเห็นอะไร งานหน้ากากมาเดี๋ยวเราจะดูว่าหน้ากากมันคมชัดหรือเปล่า โอ้โหจริงด้วยอ่ะ โอ้โหเห็นงานหน้ากากครบแล้วนะพี่นะงานลงยางานหน้ากากทำได้สวยนะกับเหรียญเหนือดวงนะครับโอ้โหหลังเรียบซะด้วยวันนี้ขอให้ท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญโอ้โหจะเปิดเนื้อเงินไม่ได้เปิดเลยว่าจะเกิดเนื้อเงินนะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอเอายันที่สวยขึ้นหน่อยนะ ยันข้างหลังพ่อสวยมากเลยหลวงปู่ ประมาณนี้เลยสวัสดีครับ